ครับวันนี้นะครับพามาดูนะครับ Isuzu MU-7 นะครับ รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง SUV นะครับ อีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตของ Isuzu นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับผม ปี 2009 นะครับนี่ ไฟหน้าสวยๆ ขาวๆ ใสๆครับ กระจังโครเมียมสวยๆนะครับ คันนี้เนี่ยหล่อลงตัวเลยนะครับ จัดทรงด้วยล้อแม็ก TE37 ก้านยกครับ ขอบ 18 ครับผมซีรีส์ยาง 255 55 18นะครับรับประกันนะครับ รถเดิมๆ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ หากโอนไม่ได้ซื้อคืน 100% ครับ สีเนี่ย 100% เต็มๆเลยครับ สวยๆ เอาไปเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตก สวยๆเลยใสๆเป็นแพลตินัมนะครับตัวนี้ มีท่อนะครับ ปลายท่อของ Nitto นะครับไทเทเนียม เป็นเครื่อง 3.0 i-TEQ VGS Turbo นะครับ เป็นขับ 2 คันนี้เนี่ยจะมีโช้คเป็นโช้คแต่งนะครับ นี่ หน้าหลังเลยสวยๆ ภายในนะครับ จะเป็นคอนโซล สีดำนะครับ ตัดลายไม้สวยๆนะครับ ช่องแอร์สวยๆ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ4ช่องเลย นะครับ แอร์เป็น 3 ปุ่มนะครับ วิทยุเป็นของ Kenwood นะครับ เบาะคู่หน้าครับสวยๆเลยนี่ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับ2ขับง่าย นี่นะครับเบาะคนขับ แผงประตูคนขับครับสวยๆเลยลายไม้ปุ่ม control อยู่ตรงนี้หมดนะครับ ผ้าหลังคาครับสวยๆสะอาดนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีแอร์ด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับ ปรับได้ เดี๋ยวมาดู เบาะหลังครับหลัง มีที่วางแก้วนะครับสองข้างเลยเด็กๆนั่งได้ เบาะหลังนี่ก็พับได้นะครับ ห้องเครื่องนะครับ นี่เครื่อง 3,000 นะครับ เดิมๆครับน็อตไม่ขยับ นะครับ เพจเดิม นะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักนะครับอย่างที่แจ้ง ใน 240,000 โลครับ วิทยุนะครับเป็นของ Kenwood มีปุ่มปรับแอร์ด้านหลังนะครับ นี่ คอนโซลสวยๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวภาษีพรบเต็มปีครับ ใช้ยาวๆซื้อไปใช้ได้เลย สบายๆครับผม เราพาไปลองขับกันครับครับ MU-7 ตัว Minor Change ปี 2009 ครับ เครื่อง 3,000 ท็อปขับ 2 เกียร์ออโต้ เครื่องดีเกียร์ดี คันนี้เป็นแม็ก ขอบ 18 TE37 ก้านยก มีโช้คซิ่ง หน้าหลัง ปรับสูงต่ำ 9 ระดับ ห้องโดยสารนั่งสบาย ไม่กระด้าง นิ่มๆ เครื่องสมบูรณ์เข้าดีทุกเกียร์ครับเนี่ย